สวัสดีค่ะ นี่คือ Easy Network เราทำ Network ให้เป็นเรื่องง่าย วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านเนี่ยมา unbox อุปกรณ์ Gateway Router จากแบรนด์ Ruijie Reyee กันค่ะ จะเป็นรุ่นไหนนะคะ แล้วก็หน้าตาเป็นยังไง ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ทาดา และรุ่นที่เรานำมา unbox กันในวันนี้นะคะ ก็คือรุ่น อาร์ จี อี จี หนึ่งศูนย์ห้า จี ดับเบิลยู วงเล็บ T ตัวนี้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าสินค้าภายในกล่องเนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างค่ะ เปิดกล่องออกมานะคะ ก็จะเจอกับคู่มือค่ะ แล้วก็จะเจอกับตัวอุปกรณ์เลยนะคะ แล้วก็ด้านในจะมีอะแดปเตอร์มาให้ค่ะ แล้วก็มีน็อตนะคะ แล้วก็เป็นขาตั้งค่ะ ทีนี้นะคะเรามาดูคุณสมบัติที่น่าสนใจของรุ่นนี้กันค่ะว่ามีอะไรบ้าง อาร์ จี อี จี หนึ่งศูนย์ห้า จี ดับเบิลยู วงเล็บ T เป็นอุปกรณ์ All-in-One Business Gateway และ Router ค่ะ ที่ตอบโจทย์สำหรับธุรกิจ เอส เอ็ม บี และ Office ครบจบในตัวเดียวเลยค่ะ มี Wi-Fi ในตัว รองรับเทคโนโลยี Reyee Mesh ค่ะ ใช้งาน Mesh ร่วมกับ เอ พี Reyee ได้ด้วยนะคะ มาพร้อมกับรูปลักษณ์ดีไซน์ขนาดเล็กกระทัดรัดค่ะ สามารถติดตั้งได้หลายรูปแบบตามต้องการเลยค่ะ รองรับการทำหน้า Authentication แบบง่ายๆด้วย Captive Portal ค่ะ รองรับการทำ Load Balance ในกรณีมี Uplink มากกว่า หนึ่ง เส้นได้สูงสุดถึง สี่ แวนเลยค่ะ รองรับฟีเจอร์ระดับ Enterprise เช่นการทำ VPN วี แลน เอ ซี แอล ดี ดี เอ็น เอส หรือการบล็อกแอปพลิเคชันที่สำคัญเลยนะคะ สามารถบริหารจัดการผ่านคลาวด์ได้ฟรี ไม่มีข้อจำกัดในการใช้งานเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับอุปกรณ์ Gateway Router จากแบรนด์ Ruijie Reyee กับรุ่น อาร์ จี อี จี หนึ่งศูนย์ห้า จี ดับเบิลยู วงเล็บ T ตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจอุปกรณ์รุ่นนี้นะคะ หรือว่ารุ่นอื่นๆ ก็สามารถติดต่อได้ที่ Easy Network ได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากติดตามพวกเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท easy network ดอท ซี โอ ดอท ที เอช Facebook Fanpage Easy Network Line Official Account แอท ไซน์ Easy Network แล้วก็ YouTube Channel Easy Network ค่ะ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆจากทาง Easy Network ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ